กลับมากันใน Guts and Black Powder อีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคเซิร์ฟนี้ช่างน่าเศร้าเหลือเกิน เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะ ตามสัญญาเมื่อวานนะ วันนี้เราจะมารีวิวอีกกึ่งกึ่งอาวุธหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาใน patch ใหม่ก็คือเป็นเกราะอันหนึ่งนะฮะ ที่ชื่อว่า Cuirass เป็นเกราะทหารม้านะฮะ ที่ถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถใส่ได้นะ แต่ว่ามันจะเป็นการปลดล็อกกองพลใหม่ที่ชื่อว่า Cuirassier หลักๆ คือมันจะเป็นร่างพิเศษของ สาม คลาสนะฮะ คือ Infantry Officer แล้วก็ Musician ซึ่งเป็นการซื้อครั้งเดียวนะฮะ คือถ้าเกิดซื้อมาแล้วเนี่ย เราก็ได้ทั้ง สาม คลาสนะ แล้วก็สามารถใช้ได้ไม่จำกัด โดยความพิเศษของกองพลทหารม้านะฮะ คือเขาจะมีเกราะที่ลด damage กายภาพได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ลด damage ระเบิดได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์แต่จะแลกมากับ debuff นะฮะ ทั้งในเรื่องเอ่อการยิงนะ จะ reload นานขึ้น ความแม่นต่ำลง กระสุนมีจำกัด เดินช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์โดนไฟเผาแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าเกิดเล่นปืน musket เนี่ย ก็จะไม่มีดาบปลายปืน ว่าง่ายๆ คือมันเป็นสายแบบเน้นระยะใกล้มากๆ ซึ่งเมื่อเทียบกับเกราะของ Sapper นะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่าเอ่อความสามารถในการการ damage เนี่ยมันต่ำกว่า Sapper พอสมควรนะเกราะของ Sapper อะแต่ว่าก็แลกมากับการที่มันเป็นของถาวรนะ ถ้าเกิดซื้อมาแล้วคุณก็ใช้ได้เรื่อยๆ ไม่เหมือน Sapper โดยวิธีการใช้งานนะฮะ อย่างแรกก็กด join match มานะ แล้วก็กดเปลี่ยนคลาส ซึ่งมันจะมีบางประเทศที่มีแล้วก็ไม่มีคลาสทหารม้านะ สมมุติว่าผมเลือกเป็น
Nimm es.
รัสเซียนะฮะ ข้างบนนี้จะมี สาม อย่างนะ ก็คือ Infantry Specialist และสุดท้ายเป็น Cavalry ทหารม้า ซึ่งนี่นี่คือคลาสทหารม้าที่เราสามารถเลือกได้ ถ้าเกิดเราเลือกมานะฮะ เวลาเราเกิดมาเนี่ย เราก็จะเกิดมาพร้อมเกราะแล้วก็ความสามารถแบบที่พูดเมื่อกี้เลย ส่วนพวกอาวุธอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็สามารถดัดแปลงได้เหมือนคลาสทั่วไป แต่อันนี้ต้องดูอย่างหนึ่งนะฮะ คือมันมีทหารม้าสองแบบนะ ทหารม้าแบบที่ใส่เกราะเมื่อกี้กับไม่มีเกราะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดมีเกราะเนี่ยมันจะมีเอ่อไอคอนอยู่ตรงนี้ โอเค ตอนแรกนะฮะ เรามาเป็น officer สายทหารม้ากันนะ โดยตอนนี้ก็มีเออ double barrel pistol แล้วก็หอกกับระเบิดไฟ โอเค ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดคุณสังเกตตอนผมถือปืนเนี่ย จะสังเกตได้ว่ามันจะมีเลข สิบ อยู่นะ คือตอนนี้นะฮะ เราจะสามารถยิงได้แค่เกมละ สิบ นัดนะทำให้การใช้ปืนเนี่ยต้องระวังแบบมาก ๆ เลยอะซึ่งจากที่ผมไปทดสอบมานะฮะ เหมือนว่าแต่ละปืนเนี่ยจะมี สิบ นัดเหมือนกันนะ เป็นข้อจำกัดอะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่ถ้าเกิดคุณใช้ปืน damage แรงๆเนี่ย มันก็จะคุ้มต่อ สิบ นัดระดับหนึ่งมั้ง แล้วก็อันนี้ไม่มีแบบไม่มีcheat code นะฮะ คือแบบไม่มีการที่ถ้าเกิดโอ้ถ้าเกิดผมใช้ double barrel pistol เนี่ย ผมจะ reload ครั้งหนึ่งแล้วนับว่าใช้กระสุนแค่หนึ่งนัดนะฮะ ถ้าเกิดเรา reload จริงๆเนี่ย มันก็จะกิน สอง นัดเหมือนเดิมนะ อาจจะไม่เข้าใจแต่เดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกัน แล้วก็เมื่อกี้นะฮะ นี่คือความสามารถของเกราะมันนะ เมื่อกี้ผมเพิ่งเกิดมาแล้วก็มีเลือดแค่เออครึ่งหนึ่งนะ ซึ่งเมื่อกี้ผมโดน Sapper ฟาดไปปกติผมต้องตายแล้ว อันนี้แบบเกราะมันสามารถปกป้องผมได้อะถือว่าดีมากๆ แต่ตอนนี้ผมก็ไปสร้างไม่ได้แล้วรอหมอแป๊บหนึ่ง โอ้มีคนโดนจับหนึ่งคนน่ะ มี bomber มาด้วยอะระวังนะเพื่อน โอ้อันตรายมากๆเลยอะเหมือนเหมือนจะตายไปหนึ่งคน <laughs> อ่ะฮะ เร็วๆอะโอเค ผมโดนฮิวมารอบหนึ่งแล้ว ผมเพียงพอแล้วอ่ะแล้วก็จบตาเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาเป็นว่าต่อไปมาอยู่กันในเอ่อซานเซบาสเตียนกันนะฮะต้อนรับได้สวยงามมากๆเลยอ่ะซึ่งปืนของมันอย่างที่บอกนะฮะว่ามันโดน debuff แม่นน้อยลงนะแต่ถ้าเกิดระยะใกล้ขนาดนี้มันก็ยิงได้แหละมันยังพอได้อยู่อ่ะเชื่อผมอ่ะแล้วก็ตีตรงโน้นตีตรงนี้ฟาดเข้าไปเรียบร้อยหมดละเคลียร์ตรงนี้เออสวัสดีครับพี่เรียบร้อยเกือบฆ่าใครสักคนหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้เหมือนมันจะมีใครโดดเข้าไปแล้วน่ะอ่ะฮะแล้วก็อันนี้คือการ reload นะฮะซึ่งปกติใช้เวลาสิบสองวินะแต่นี่เราโดน debuff ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะ ค่อนข้าง นานมากๆแล้วอย่างที่บอกไปนะฮะเนี่ยการ reload ชุดหนึ่งของ Double Barrel เนี่ยจะใช้สองนัดเหมือนเดิมไม่มีการ cheat code double กระสุนแต่อย่างใด ลงมาข้างล่างนี่กันน่ะไม่มีระเบิดเพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างร่าเริงได้มาแล้วตีเข้าไปให้หมดสะบัดตีเพื่อระยะที่อาจจะมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะไม่มากขึ้นขนาดนั้นช่างมันเถอะแต่ตีไปเพื่อความเท่อะแล้วก็แคมป์เกิดแคมป์แคมป์จังหวะนี้ Camping Simulator แล้วเดี๋ยวก็เปิด skill ด้วยนี่มายืนเฉยๆข้างๆผมตั้งรับซะเพื่อนตั้งรับกันเป็นไหมเนี่ยเดี๋ยวนะเอา <laughs> แล้ว skill ผมโดนขัดเมื่อกี้ โอเคเพื่อนตั้งรับหนึ่งคนนะฮะ อ๋อผมโดนจับรัวๆเลยอ่ะ hitbox มันไม่ถึงอ่ะ อ่ะแล้วเพื่อนตั้งรับอีกรอบโอเคตั้งลงแบบนี้ ช่างเป็นวันที่ชิลเหลือเกิน ตรงนี้มี Sapper ด้วยโอ้ตายไปแล้ว อ่ะแล้วเอาของขึ้นเสร็จแล้วเหรอโอเคโอเค <laughs> จู่ๆก็เร็ว <laughs> แคมป์เพลินไปนิดนึงอ่ะ มาป้องกันฝูงซอมบี้กันต่อนะฮะ Cavalry Gameplay หนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่ะแล้วก็ข้างหลังโดน flank เล็กน้อยเอิม โอเคระเบิดระเบิดไปหมดแล้วไม่มีอะไรมาก เออสู้ไหมเพื่อนถ้าเกิดจะสู้ผมก็สู้นะสู้ได้อยู่หรือเปล่าโอ้ยนึกว่าตอนนี้ตายไปแล้วเพื่อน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  โอเค <laughs> ไม่น่าเลย บทเรียนในครั้งนี้นะฮะคือ ให้มองซอมบี้ที่มันใกล้ตัวมากกว่าซอมบี้ไกลตัวนะเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้โดนแบบโดนจับแบบงงๆเลยอะ ชืบ อ่าฮะฟาดมันเข้าไปแล้วก็ runner ชืบฟาดเข้าไปแล้วเป็น cavalry ไม่ต้องห่วงเรามีการการ damage ที่ดีอยู่แล้วอ่ะข้างล่างน่าจะดีกว่าไปชืบตรงนี้ ฮืบตรงนั้นฮืบตรงโน้นแล้วก็ชืบตรงนี้ อ่ะ มาอีกชืบ runner ชืบ sapper เรียบร้อย ฆ่าให้หมดเออเออโอเคเกือบประวัติศาสตร์ซ้ำรอย โอเคหมดแล้วเหลือแค่ sapper คนเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ปรับเป็นข้างบนปฏิ sapper ชืบ ชืบ โอ้ เราไม่มี sapper แฮะแย่แล้วอ่ะ พร้อมไหม cavalry มาแล้วตรงนี้ เอ่อชืบไม่ตายด้วย แทงข้างล่างดีกว่าอ่ะ แทงไว้แทงแทงเข้าไป ฮึบฮึบฮึบ ชืบ ฮึบ ตีเข้าไปท่านผู้ชมอาจจะงงว่าใครเป็นใครนะฮะผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วเมื่อกี้เกือบตายนี่เป็นความโหดของเกราะเอ่อ cavalry พอสมควรเลยเนี่ยมันสามารถกันได้หลายอย่างมากอะมีมีหมอไว้แถวนี้หมอ หมอไปไหนแล้วเหมือนเหมือนจะเห็นอยู่นะเมื่อกี้แต่หมอหายไปแล้วอะ แล้วก็ เอ่อเคลียร์ไหมเนี่ยแถวนี้ โอเค เคลียร์ แบร์รี่กำลังจะตายอะเขาเป็นชะตากรรมที่น่าเศร้ามากมีใครไปเสียสละไหมโอเคสองคนขึ้นไปสวยงามแล้วก็ถอยมาโดยด่วนใครโดน runner จับใครโดนอะไรตีอ่ะฮะตรงนี้จัดการจัดการตรงนี้ล้มไปเล็กน้อยแต่ลุกขึ้นมาแล้ว สวยงามอยู่แล้วก็ตรงนี้ตีเข้าไปโอ้ my god มันทะลุมาแล้วอ่ะไม่นะเพื่อนเราขาหักอะละ ตั้งการ์ดทุกคนเนี่ย มีใครสนใจสู้กับดาบมันไหมอ่ะตั้งการ์ดสู้กับมันเร็วอ่ะ สู้ไหมอ้าว <laughs> มันตายไปแล้วมันติด stun อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ตายแบบโคตรเร็วอ่ะจบเรียบร้อยรอดแบบได้ไงไม่รู้ ต่อไปนะฮะเรามาเป็นเอ่อทหารม้าหนักกันบ้างนะโดยรอบนี้เนี่ยผมเอาหอกมานะฮะเป็น class infantry แล้วก็มากับหอกยาวพร้อมกับดาบ Revenant ซึ่งก็เป็นดาบปกติแหละก็สายนี้นะฮะผมบอกเลยว่ามันเหมาะสำหรับการปราบเอ่อซอมบี้ตัวใหม่มากๆนะมันตีค่อนข้างไกลอ่ะและมันตีเร็วจนแทบจะเจาะการ์ดของตัวใหม่เนี่ยได้ตลอดเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะลืมบอกไปคือเกราะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันโดนตัวใหม่วิ่งชาร์จเข้ามาแล้วเราโดนแทงนะฮะเราจะไม่กระดูกหักนะเราจะแค่ stun ไปแค่เล็กน้อยเท่านั้นทำให้มันเป็นตัวสยบซอมบี้ตัวใหม่ได้แบบค่อนข้างชัดเจนมากเลยอะแต่ตอนนี้ต้องรอก่อนสักสอง wave ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะรอดหรือเปล่า ฮึบตรงนี้ฮึบตีไปตรงนั้นฮึบตีไปนู้นระเบิดไฟอะฉุกเฉินอืมระเบิด ระเบิดแบบไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นยังพอได้อยู่ระเบิดไฟถือว่าดีมากนะฮะมันแบบสามารถเอาไปป้องกันได้หลายอย่างนะเอาไปใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะอืมเอาละระเบิดมาอีกแล้ว ชาร์ปโต้เปิ๊บ ระเบิดไฟเรียบร้อยสกัดได้หนึ่งตัวแล้วก็อีกอันหนึ่งสกัดสองสองตัวหรือเปล่าโอ้มันเดินเดินอ้อมไว้นะแตก ยังได้อยู่ยังได้อยู่เชื่อผม trust me bro อย่าถอยไปไหนอ่ะเอา Revenant มาแล้วไม่ต้องแบบไม่ต้องใช้หอกแล้วมันตีระยะใกล้เกินต้องแบบเน้น splash splash ต่อไปอ่ะอืมตีตีตีโคตรมืดเลยอ่ะท่านผู้ชมอาจจะแบบไม่เห็นอะไรเลยซึ่งผมก็ไม่เห็นเหมือนกันอ่ะไม่ต้องไม่ต้องห่วงแล้วผมรู้สึกว่าผมกำลังจะตายอ่ะแต่ว่าอืมรอดูต่อไปแล้วกันอ่ะตรงนี้โดนอะไรสักอย่างจับใช่ไหมเมื่อกี้โอเคหอกมันสามารถช่วยคนได้ดีนะฮะมันแบบค่อนข้างตีไกลนะอ่ะแล้วก็ตรงนี้แนวแตกเหมือนกันเนี่ยอ่ะตรงนี้ก็มาตรงนู้นก็มีว้าวอืม เอาเป็นว่าโอเคชาร์จไป ชืบฮึบฮึบแล้วก็ฮึบไม่มีอะไรมาข้างหลังผมผมก็ชิวๆได้อยู่อ่ะแล้วก็ตรงนี้ฮึบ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 อ่ะเพื่อนโดน <laughs> sapper ตีไปละอืมตายอ่ะอ้าวแล้ว runner มาจากไหน โอเคทุกคน ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าผมติด loop นี้ประมาณเอ่อ สามชั่วโมงมันมันหยุดตายกันไม่ได้เลยอะ <laughs> แนวแนวเมื่อกี้ผมอยู่รอดนะแต่ว่าแบบแนวอื่นมันแตกหมดเลยอะว้าวไปหาเซิร์ฟใหม่อีกแล้วผมไม่อยากเล่นด่านอื่นอะผมอยากเล่นไอเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเพราะว่ามันจะเจอไอ้ซอมบี้ตัวเมื่อกี้ตัวใหม่อะง่ายที่สุด
เออ
ผมว่าเซิร์ฟนี้เรามีอนาคตมากขึ้นนะเพราะค้ามาแสดงว่า wave หน้าเนี่ยจะเป็น wave แปดเตรียมตัวทุกคนตรงนี้ว่าไงตรงนี้โอ้มาแล้วอ่ะอือหือเพื่อนเราโดนแทงตายไปหนึ่งคนเอาละตรงนี้มันจะชาร์จมาผมบล็อกไว้ไม่ให้ไปหาใครข้างหลังอืมบล็อกไว้แล้วก็อืมตีเข้าไปอ่ะผมแทบไม่โดน damage เลยเนี่ยนี่คือความโหดของเกราะมันแล้วก็อันนี้สามารถเอาไปขายได้ไม่ใช่ขายหรอกมันเก็บแล้วได้เงินเลยอ่ะแล้วก็ชืบตรงนี้คืบตรงนั้นมาอีกตัวนึงอ่ะอืมมาทำไมให้อายบ้านนาลนนน้องมา battle battle of the แบบ legendary อืมหลบไปอ่ะหลบไปตีไปนู้นมาไหมมาไหมตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนู้นชาร์จโอเคผมหลบหน่อยก็ได้เพราะว่ามันจะโดน damage เยอะเกินแล้วอืมนึกว่าจะไม่โดนอ่ะเอาเป็นว่าตีตีตีเข้าไปตรงนี้มีสองตัวมีสองตัวเออเล่นเล่นแบบเล่นสกปรกนิดนึงอืมสกปรกเข้าไปอืมสกปรกเข้าไปอ่ะอืมโดนไฟเผาไปซะแล้วก็ชืบฮืบ เอ่อครั้งอื่นมาไหม อ่าฮะตรงนู้นยังปลอดภัยดีอยู่เราแค่ต้องป้องกันตรงกลางก็พอโอเคตรงนี้มาละตรงนี้มาละมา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 ชืบฮืบตรงไหนไปตรงไหนอ่ะเนี่ยชืบฮืบเข้าไปอืมไม่กลัวไม่กลัวจะแทงก็แทงมาเลยอ่ะมีเกราะเกราะแข็งแกร่งมากๆไม่ตีเข้าไปตีเข้าไป ดันมันเข้าไปนี่คือวิธีการสู้นะฮะหมาหมู <laughs> เรียบร้อยสุดยอดมากอ่ะตรงนี้ยังไม่ตายเหรอหรือว่าตัวใหม่น่าจะใช่อืมมาเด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 เราตีโลมากนะฮะจนกระทั่งแบบมันมันบล็อกดาบกันเองรัวๆนะคือแบบเราไม่จำอืม ไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปกะจังหวะอะไรกับมันมากเราแค่ตีไปรัวๆแล้วมันก็จะตีเราไม่เข้าเลยเพราะว่าเราตีเร็วเร็วมากๆโอเคผมถอนคำพูดแล้วไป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  <laughs> ถอยถอยถอยทับแป๊บหนึ่งสักครู่สักครู่สักครู่ เออแต่โคตรมันเลยอะแล้วนี่มาทำไมมาทำไมมันเหรอติดอารมณ์เหรอติดแบบติดเมื่อกี้อะเนี่ยติดมักติดนักก็เอาไประเบิดอ่ะแล้วก็พัน bandage สักครู่หนึ่ง มาอีกมาอีกแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นหอกนะฮะเราจะสามารถใช้เทคนิคแบบตี bomber ข้างๆแบบนี้ก็ได้นะโดยที่ไม่เราไม่โดน damage อะแต่ว่าเพื่อนเขาไอ้นั่นไปละช่างเขาเถอะ โอเคตรงนี้มี bomber มาเยอะมากนะฮะได้เวลาใช้เทคนิคแบบที่ผมบอกที่ผมบอกแล้วอืมแทงเข้าไปอ่ะอืม ไม่โดนแต่ว่าได้อยู่อ่ะตรงนี้ก็เข้ามาทำไมอ่ะเข้ามาทำไมให้อายบ้านนาลานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมาโอ้ยระยะผมไม่ถึงอ่ะโอ้ย <laughs> แทงผิดเล็กน้อยโอ้โอ้เกิดการเข้าใจผิดเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนหมอหมอหมอโอเคขอบคุณมากหมอผมจะรอดไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าหนีโอเค <laughs> เกือบเกือบเกือบผมฮิวมาแค่แป๊บเดียวก็พอแล้วก็ตอนนี้ได้เวลาแล้วระเบิดปาเข้าไปอ่ะอืมสนับสนุนจากแนวหลังอ่ะเราให้มันชาร์จเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็เคาน์เตอร์มันกลับตรงนี้โอเคตายตรงนี้บอม bomber มาอย่างเนียนอ่ะตรงนี้อืมแทงเข้าไปเลยอ่ะอืมชาร์จมาดิมาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาดินี่เรียบร้อยหายตายหมดนี่คือความโหดของหอกบวก skill charge ตรงนี้ก็ มาฟาดมา sapper แล้วก็พึบอืม runner มาจากไหน โอ้ยเกือบจะตายแล้ว โอ้โอ้โอเคโหเพื่อนเพื่อนเพื่อนหยุดแอนิเมชันมันพอดีเกือบทำไมตายนี่มันยิ่งเล่นยิ่งเสี่ยงตายวะเนี่ย แล้วก็ wave สุดท้ายนะฮะไอไอคนขายมันตายใช่ไหมเนี่ยเหมือนเหมือนจะมีคนบอกอยู่ว่าถ้าเกิดไปถึง wave สุดท้ายเนี่ยคนขายมันจะตายจากอะไรสักอย่างเนี่ยผมลืมอ่านแต่ว่าแบบอืมมีแต่มา คนขายไปแล้วอ่ะอะละระเบิดพร้อมทุกอย่างพร้อมมีไฟแค่อันเดียวแต่ว่ายังใช้ได้อยู่มั้งรอตัวใหม่มันมาแล้วก็ตรงนี้ปาเข้าไปทำไมไม่รู้แต่ปาไปเถอะไม่โดนซะด้วยอ่ะว้าวเอาละเอาเป็นว่า เคลียร์เข้าไปเคลียร์ให้ได้มากที่สุดแล้วกันเคลียร์ โอเคโอเคมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วอืมกาจะรับแทนเพื่อนซะหน่อยเพื่อนรับแทนเพื่อนมีเกราะเหมือนกันไม่ต้องห่วงอืมแล้วก็ <laughs> ลุมหมาหมูตายในทันทีอ่ะ แล้วก็สู้ไปด้วยกันเพื่อนสู้ไปสู้อืม เดี๋ยวเราจะเป็นฝ่ายเคาน์เตอร์นิดนึงแล้วกันนะเน้นรับมือกับ Sapper แล้วก็ Runner เป็นหลักอ่ะฮะแล้วก็ตรงนี้ Runner เหมือนจะมานะ ก้ม ตามตาม skill เพื่อนบล็อกไว้บล็อกทุกอย่าง body block มาเด เดท ผมเข้าใจ skill มันนะฮะคือคือ skill มันเนี่ยไม่ต้องกด X หรืออะไรถ้าเกิดเราถือหอกแล้วอะหรือหรือดาบปลายปืนอะเราแค่ยืนนิ่งๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะก้มเองในระยะ skill เขาอะนะ แต่ถ้าเกิดเออเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เริ่มวุ่นวายแล้วอืมคือปุ่มที่ผมบอกคลิปที่แล้วเนี่ยคือมันเป็นการแบบหยิบหอกออกมาเร็วๆนะส่วนการ activate นั่งตั้งรับเนี่ย มันคือการนั่นแหละมันคือการอะไรสักอย่างหนึ่งสมองผมค่อนข้างจะ error ไปแล้วตอนนี้อะละ Bomber มาเพื่อน เอาไง ผมรอแทงอยู่เชือบไม่โดนสวยถอยดิ <laughs> แล้วก็ตรงนี้อืมข้างหลังเลยน่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนอะเกือบตายไปแล้วอะแต่ก่อนน่าจะช่วยเราได้ระดับหนึ่งโอเคตรงนี้มีแต่เงินเงินมาทำไมไม่รู้แต่ว่าหยิบหยิบไปเถอะแล้วก็ตรงนี้ตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปแล้วก็ถอยมาจะได้ไม่โดนจับ อ่าฮะตรงนี้ มา เอาเกมเกมแหลกโอ้โอ้โห เป็นนี่ถูกเวลามากพี่ ตรงนี้ตีตีโอเคจบแล้วมีม็อบขนาดใหญ่กำลังเข้ามาแต่ว่า มันจบแล้วทุกคน easy อ่ะเชือบ ปิดหอกอันสุดท้าย เรียบร้อยทุกคน จบแล้วสำหรับเซนต์ปีเตอร์เบิร์กในวันนี้ ค่อนข้างที่จะดูสู้ชีวิตน้อยกว่าคลิปที่แล้วแต่ก็ยังสู้ชีวิตอยู่ดีเกือบตาย <laughs> โกงความตายจัดก็ประมาณนั้นละกันนะฮะสำหรับเกราะที่ชื่อว่า Cuirass ในวันนี้นะโดยรวมนะฮะผมมองว่าเป็นเกราะที่ค่อนข้างคุ้มนะด้วยความที่มันอยู่ถาวรแล้วก็ให้ buff ระยะใกล้เนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็สามารถรับมือกับซอมบี้ตัวใหม่เนี่ยได้ดีมากๆถ้าให้คะแนนนะฮะก็สักเก้าเต็มสิบแล้วกันบางด่านมันใช้ไม่ได้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างเช่นด่านเอออเมริกาเมื่อกี้ที่เป็นแบบเป็น Rose Corps อะนะซึ่งถ้าเกิดเราเลือก regiment มาเนี่ยมันจะไม่มีไม่มี cavalry ประมาณนั้นสำหรับผลสรุปนะฮะก็มีความเห็นยังไงสามารถบอกกันได้นะแล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย